ใครคือคู่ soulmate ของผู้ที่มารับชม random นี้นะคะ เมื่อปอนสับไพ่แล้วก็ลองเปิดวางดูเนี่ย ก็พบพลังงานเดิมๆเลยนะคะว่าคือคนเก่าดูใบแรกสิคะเขามีความเคียดแค้นเหมือนเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรแล้วไม่ยอมรับผิดไม่คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะนั่นแหละที่ทำให้เกิดไฟเกิดอะไรแต่เขากลับมาเคียดแค้นคุณทั้งๆที่คุณเปรียบดังเป็นพระภูมิเทวีเป็นพระแม่ธรณีสำหรับเขามีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาลำบากตับตากตามอะไรตอนอยู่กับเขาเลยอย่างเงี้ย แล้วเขายังมีความรู้สึกว่าเขาว่า ได้รับความอายุติธรรมจากคุณทั้งที่คุณมากกว่าที่ได้รับความอายุติธรรมกับเขานะคะ ชายหญิงก็สลับพลังงานกันได้เลยนะคะเนี่ยแล้วในคนคนนี้แล้วแม้กระทั่งคุณเนี่ยก็อาจจะเคย ชอบไปนั่งร้านอาหารอะไรที่มีเพลงดนตรีสดอะไรด้วยกันไหมแล้วก็หรือไม่ก็เวลาจะสื่อ ยังไงอะจะสื่อสารว่าคิดยังไงก็จะสื่อผ่านเพลงอะไรแบบนี้ก็เป็นคนที่ชอบร้องเล่นอะไรพวกนี้นะคะ พระแม่คงคานะคะพระแม่คงคาเนี่ยก็คือ คุณอะเป็นดั่งแม่น้ำนะคะคือเขาดูแล้วตอนนี้ คือคุณแบบว่าเหมือนบริสุทธิ์อะ เป็นพลังงานที่คอยหล่อเลี้ยงเขาตอนที่อยู่ด้วยกันอะมันไม่เหมือนตอนเนี้ย ซึ่งตอนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบพระอังคารขึ้นเนาะเป็นคนที่มุทะลุ ทำอะไรที่แบบว่าชอบพูดจาไม่ดีกับคุณพูดจาหยาบคายกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเห็นภาพเนี้ยเนี่ย คือต้องแบบว่าเคยดูถูกเหยียดหยามคุณจองหองกับคุณนะคะเนี่ยมันเป็นภาพที่แย่มากนะคะ คือเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แย่มากๆทั้งๆที่คุณมีดีอ่ะดูสิพระภูมิเทวีพระแม่คงคาใช่ไหม แต่เขามองคุณยังไงอ่ะเหมือนเขามองคุณผิดไปแต่เขาก็ยังไม่สำนึกอ่ะในตอนนั้นอ่ะ ก็ยังคิดว่าเป็นความผิดของคุณไง เนี่ยตอนเนี้ยเขาไพ่หญิงไม้ขึ้นเนาะแต่เขาก็อาจจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแบบหญิงไม้ก็ได้แต่ เขาอาจจะตอนนี้รู้สึกเศร้าโศกเสียใจแล้วที่ไปมองพระแม่ธรณีแบบคุณผิดคนที่ จิตใจอบอ้อมอารีคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทำอะไรก็เหมือนเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่กับให้เขาอะไรเงี้ย เขาเหมือนเขาแบบ เข้าใจผิดแล้วเขาเสียใจแล้วตอนนี้เขาเกิดสภาวะที่แร้นแค้นนะคะ หรือใน บางเคสนะคะอาจจะ คุณเคย support เรื่องเงินทองเขาไหมแล้วตอนนี้เขารู้สึกแร้นแค้นแล้วก็คิดถึงคุณมากอย่างเงี้ย ซึ่งองค์พ่อพระศิวะเนี่ย ท่านก็ขึ้นมา ในเมื่อเขาไม่มีความยุติธรรมให้กับคุณทำตัวแบบนี้ก็ต้องปัดออกไปนะคะ ให้ปัดออกไปพลังงานเนี้ย ปัดออกไปก่อนถ้าขืนยังอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้แน่คุณก็จะไม่ได้เรียนรู้การรักตัวเองและเขาก็ไม่ได้เรียนรู้ว่าการที่ไม่มีคุณ แล้วเขาก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน องค์พ่อศิวะเนี่ยก็ขึ้นมาตอนนี้เขาอาจจะแบบต้องใช้ความสงบขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็แม้แต่กระทั่งคุณอะ แม้กระทั่งคุณเช่นกันนะคะเนี่ยปอนสังเกตดูเลยตั้งแต่เปิดมาถ้าเปิดเป็นเทพคติหรือแม้แต่กระทั่งไพ่พุทธานุภาพที่จะมีองค์พ่อศิวะเนี่ยจะขึ้นแทบทุกสำรับเลยนะคะเพราะเหมือนท่านก็จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาบอกว่า พลังงานที่ไม่ดีท่านก็จะปัดทิ้งไปท่านสร้าง นำคุณมาพบมาเจอกันได้ท่านก็สามารถทำลายได้นะคะ ทำลายได้จนกว่าจะเป็นคนดีที่จะกลับมาหาคุณถ้าไม่เป็นคนดีก็ไม่มีวันที่จะได้กลับมาหาคุณเนี่ยไพ่เดทคนที่จบกันไปจริงๆนะคะแล้วดูสิพอจบกันไปเขาหันหลังให้คุณน่ะทางข้างหน้ามีแต่อะไรอ่ะมีแต่ความเสื่อมโทรมมีแต่เรื่องที่ไม่น่าปิติยินดีเลยนะคะแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาเคยเอาเปรียบคุณดูถูกคุณจองหองคุณทั้งที่เขานั่นแหละที่อาจจะไม่มีอะไรดีเท่าคุณเลยอ่ะแต่เขาก็เป็นพลังงานเนี้ย ตอนนี้เขาก็ถูก เวรกรรมไล่ทัน โดนแบบคุณเช่นกันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ของเขาไหมหรืออาจจะถูกคนที่ทำงานไหมเพราะความที่เขาเป็นคนที่หลงในอำนาจหลงตัวหลงตนมั่นหน้ามั่นโหนกของเขานะคะก็จนนี่แหละค่ะที่จะทำให้เขาเนี่ย ต้องพบเจอกับภัยพิบัติของตัวเองนะคะ อะไรที่เขาเคยทำให้คุณน่ะเขาก็จะถูก กระทำคืนบ้างนะคะตอนนี้ นะคะเปิดไพ่ทาโร่มานะคะก็ชลันทรคนนี้เห็นไหมที่เป็นคนที่พลังงานน่าเกลียดเนี่ยเขาก็ นอนไม่ค่อยหลับเก็บเอาเรื่องคุณไปเครียดนะคะเรื่องชีวิตเขาตอนเนี้ย ที่เขารู้แล้วว่าตอนนี้เขาเป็นสาเหตุ ที่ทำให้บ้านแตกนะคะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณอย่างโดยด่วนปัจจุบันทันด่วนเลยแต่ด้วยความอีโก้ของเขาแล้วเนี่ยการที่เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบมีความลับนะคะ แล้วก็อาจจะด้วยเขากำลังแบกใครไว้อยู่ไหมเนี่ยมันตรงกับนี้สองคน ถ้าพลังงานเดิมๆก็อาจจะมี เขาอาจจะดึงมือที่สามเข้ามาที่ตอนนี้เขาไปมีความสัมพันธ์ด้วย เขาจะทำอะไรเขาต้องคอย เนี่ยเขาคอยแอบส่องแอบมองคุณเนี่ย พอส่องแอบส่องแอบมองเนี่ย ก็ต้องไปเจ็บหนักในพื้นที่ของตัวเองเพราะเขาคิดว่าเขาตัดสินใจผิดไงเนี่ย จะแอบส่องแอบมองก็ต้องไปแอบมองแบบที่ลับๆกลัวใครว่ากลัวใครไปนินทา กลัวจะมีปัญหากับใครนะคะ แล้วเขาก็กลัวคุณด้วยว่าตอนนี้เขารู้แล้วคุณเป็นพลังงานที่อยู่ด้วยตัวเองได้เป็นพลังงานที่เด็ดขาดไม่เหมือนเดิมอย่างที่ผ่านมาแล้วนะคะเนี่ย เขาเจ็บหนักมากเลยในความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้ด้วย เขาก็คิดถึงคุณมากเลยเห็นไหมตรงกับไพ่เดทเลยเนี่ยผ้าพันหัวก็คอยส่องคอยมองคุณแบบเจ็บๆอยู่อย่างเงี้ย กับคนที่จบกันไปเนี่ยแล้วเขาก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วเนี่ยจับไม้ จากที่จับปลาสองมือสามมือเนี่ยเขาก็หรือไม่ก็จากที่เคยตั้งเป้าหมายอย่างอื่นไว้แล้วทิ้งคุณไปเลยอ่ะ เขาก็เลือกแล้วว่าจะกลับมาหาคุณแต่จะใช้เวลาหน่อยนะคะเขามองคิดกันไกลแล้ว และเขาตั้งใจที่จะทำ กลับมาหาคุณแน่นอนแต่เขาต้อง อยากเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานที่จะได้ไม่ต้องมาขายหน้าคุณนะคะเพราะเขาเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นโหนกไงจะพูดมาคุยกับคุณนะคะเนี่ยเขารอเงินรอทองอยู่เนี่ยเพื่อที่จะได้กลับมาหาคุณนะคะเนี่ยอันนี้ก็มายืนยันกลับมาแน่แต่กลับมาช้านะคะคือเขาต้องสำเร็จอะไรให้ได้ก่อนเพราะเขากลัวการขายขี้หน้าและกลัวคุณจะไม่ยอมรับนะคะเพราะคุณก็คือเป็นระดับควีนเป็นระดับพระภูมิเทวีเป็นระดับพระแม่คงคาแล้วนะคะคือแล้วเขาเป็นพลังงานที่แบบอะไรอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเขาก็ ถึงจะมั่นหน้ามั่นโหนกเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะกลับมาแบบไม่มีอะไรเนาะ กลัวคุณจะปฏิเสธด้วยอะไรด้วยและที่สำคัญเขาต้องเคลียร์อีตัวอะไรนะไอตัวอีตัวอะไรพวกเนี้ยออกไปจากความสัมพันธ์ของเขาให้ได้ก่อนนะคะเพราะถ้าไม่ได้คุณก็ไม่เอาเหมือนกันเนี่ยคะคุณก็ไม่เอาเหมือนกัน วันนี้ก็จบแล้วนะคะ random นี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็น random อะไรก็คอยดูต่อไปนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ